คลิปนี้ลุงหรอยจะพาทุกคน มาพบกับปลานายแพทย์ เฮ้ยปลานายแพทย์ปลาอะไรวะ ปลาหมอ ปลาหมอแกงกับเขาคัน มันขี้หนู โอ้โห สองตัวนี้นะเราไม่ขายแพงครับ สองตัวนี้ขาย140 บาทนี่ตัวเนี้ยสองตัวเนาะ นะ140 บาทถูกมันลูกเคยครับ คืออย่าไปขายแพงๆนะครับผล ในเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วก็ขายไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกคนได้กินกัน นะครับ ถ้ามามีก็กินได้กินนะครับถ้าไม่มีก็กินที่มันมีนะก็จะมีประจำก็มี ปลากดปลากระพงนะปลาบอกประมาณนี้นะครับสันคอหมู ไข่เจียวร้อยล้านล้านวิว นะแต่ช่วงนี้มีปลาหมอนะปลาหมอก็อย่าลืม สนใจก็ทักกันมาก่อน นะครับจะซื้อใส่ถุงกลับบ้านหรือจะกินที่ร้าน ก็ได้นะครับนะก็ลองทักกันมาก่อนครับอย่าลืมร้านหอยตู้เดียวให้บริการแล้วครับ